สวัสดีก่อนลูกสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า 안녕하세요 กันเร็ว หนูเป็นคนอีสานเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแม่สิสวัสดีจ้า อ่ะมือนี้มาพร้อมลูกเลยล่ะ นำเสนอครีม มาบ่เป็นครีมสิ เป็นเจล เจลทาหน้า เพราะว่ามันไม่ได้มีส่วนผสมของครีม มันจะเป็นเจล ชื่อว่า พังชันชู พังชันชู The Face Shop ถ้าแปลเป็นภาษาบ้านเฮาก็สิเอียงล่ะบ่เข้าใจดอกอ่านไปซื่อๆแปลเอาโลดผู้แปลออก <laughs> ภาษาไทยยังเอาบ่รอดอยู่ <laughs> แปลเอาเด้อ มาดูกัน น้องเล น้องเล ยังไม่ได้เปิดฝา เนื้อครีม เป็นสีใสๆเหมือนเจล จังเจลนะ จะเป็นแบบนี้ จึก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 นะเนื้อครีมจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ถึงถ้าเข้าไปกับผิวเขาแล้วมันจะทำให้หน้าเราชุ่มชื้น แล้วก็เป็นเงาเงาเหมือนกับหนาเด้งอยู่ตลอดเวลานะหอม หอมจังเลยเนี่ย มันจะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นเป็นอย่างนี้ แล้วก็อยู่ได้ตลอดทั้งวันอันนี้มันเป็นครีมแม่ร่วง ตายแล้วซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมาใหม่